อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันตอนเย็นวันเสาร์นะฮะก่อนเข้าบรรยายสดลิเวอร์พูลเจอกับเบอร์ลี่ครับผมแวะมาเจอคุณผู้ชมทาง YouTube แล้วก็ TikTok กันก่อนนะฮะมาอัปเดตข่าวแมนยูไนเต็ดสำคัญให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับก็คือมันมีการจับกระแสของโอเล่ กุนนาร์ โซชาครับหลังจากที่แกให้สัมภาษณ์ก่อนเจอก่อนเกมเจอกับซาแธมป์ตันในวันพรุ่งนี้นะฮะ เขาว่ากันว่าเจสซี่ลินการ์ดกับปีศาจแดงอาจจะลมพัดหวนไม่ขายไม่ให้ยืมและอยู่ทีมต่อครับ คือนักข่าวเนี่ยครับเขายิงคำถามใส่โอเล่ กุนนาร์ โซชาเรื่องป็อกบาเยอะมากกับเอค่าเหนื่อย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่จะให้จริงหรือเปล่าโอเล่แกก็ตอบกว้างๆตามสไตล์แกนะครับแต่พอถามเรื่องลินการ์ดครับโซชาตอบค่อนข้างชัดเจนมาก โอเล่บอกเลยครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นลูกจ้างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเชื่อว่าลินการ์ดอยากอยู่แมนยูต่อ อันนี้ตอบชัดเลยนะครับแล้วเขารู้ดีว่าตัวลินการ์ดเองเนี่ยต้องการแมตช์การแข่งขันต้องการลงไปเล่นมากกว่านี้ซึ่งเขาได้รับปากกับลินการ์ดว่าหลังจากนี้ you จะเป็น first team player role คุณจะมีโอกาสได้เป็นหนึ่งในนักเตะของคนคนสำคัญของทีมและก็ได้โอกาสในการลงเล่นมากกว่านี้เขาบอกว่า ลินการ์ดเนี่ยเล่นดีมากนะในเกมที่เจอกับเบิร์นลี่ที่แมนยูอุ่นเครื่องแบบปิดไม่ให้ใครเข้าชมนะครับชมลินการ์ดเลยเมื่อมีโอกาสแบบนี้ อีกหนึ่งปีที่เหลือสำหรับการเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดเขากับลินการ์ดมีเวลาที่ดีกันมากและพร้อมที่จะให้โอกาสเจสซี่ในการพิสูจน์ตัวเองโอ้โหชัดเจนเลยฮะคือฟังแบบนี้แล้วดูทรงถ้าไม่มีใครยื่นซื้อยี่สิบห้าล้านหรือว่าสามสิบล้านปอนด์เผลอๆยื่นซื้อเนี่ยอาจจะพิจารณาใหม่ด้วยและมีข่าวลือว่ากันว่าในวันพรุ่งนี้สองทุ่มตรงที่แมนยูเจอกับซาแธมป์ตันนะครับลินการ์ดอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงซึ่งถ้าจริงนะครับโอกาสอยู่ต่อมีเลย เท่ากับว่าณตอนนี้ จะได้อยู่ต่อหรือไม่อยู่ที่เจสซี่ลินการ์ดเล่นดีในเกมเจอซาแธมป์ตันหรือเปล่าก่อนตลาดการซื้อขายปิดนี้ครับนี่เป็นการจับกระแสข่าวสำคัญของบรรดาผู้ สื่อมวลชนนะครับที่บอกว่าลินการ์ดอาจจะอยู่แมนยูไนเต็ดต่อถ้าเขาเล่นดีและปีศาจแดงก็ไม่พร้อมขายด้วยครับตอนนี้ข่าวตอนเย็นฮะวันเสาร์ก่อนเจอกันในเกมลิเวอร์พูลกับเบิร์นลี่ทาง พี พี ที วี ช่องสามสิบหกนะฮะคุณผู้ชมเห็นยังไงครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับลินการ์ดควรอยู่แมนยูต่อหรือเปล่าและแมนยูไนเต็ดควรจะขายไหมถ้ามีคนซื้อถึงสามสิบล้านปอนด์ครับขอบคุณครับ
United Road, take me home. United Road.